เอาเต็มที่แล้วนึกว่าเป็นบ้านตัวเองนะฮะ
เขาเปิดให้เราขโมยเลยอะ
แต่ว่า
โอเคแล้วคลิปเนี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะจ๊ะตามชื่อคลิปเลย เราจะมาทำอะไรคะ ถูกต้องเราจะมานอนบ้านเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญที่เรียกได้ว่าระดับประเทศ เป็นช่องกินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าพูดถึงก็คือต้องรู้จักเลย ไม่ต้องถ่ายแล้วปะ เพราะว่าชื่อคลิปก็เขียนขนาดนี้แล้วนะคะ ก็มืดมากรอบข้างนะคะ ตอนนี้ได้ feel บรรยากาศว่าเหมือนจะมาล่าท้าผีมากกว่า
ช่วงล่าท้าผี
เพราะว่าหมู่บ้านคือเงียบมาก แล้วก็ทุกคนอยู่เป็นส่วนตัว คือจริงๆแล้วนัดเขา1 ทุ่มนี่มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเจนนะคะ ก็คือเป็นแฟนของพี่พีทอีทแหลกนั่นเอง จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะบ้านเราอ่ะอยู่ใกล้กันมาก คือแบบขับรถมา2 นาทีถึงนะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสแบบว่ามาเยี่ยมบ้าน ครั้งแรกที่เราจะบุกบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะขโมยของกินไปด้วย เข้ามานี่ก็คือ ทาดาม นี่ขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นมาก ปกติอะนุ่นจะมาแค่โซนนี้ก็คือประชุมห้องประชุมกับห้องน้ำ2ที่เท่านั้น แต่ว่าไม่เคยขึ้นมาเลย ขออนุญาตนะคะ
พี่นุ่นแต่มันไม่มีของกินอ่ะ
อ้าว ห้องกินแล้วยิ่งใหญ่ระดับประเทศ แต่ว่าไม่มีของกิน แต่ว่าบ้านเนี้ยจะ detail มาก ก็คือแบบประตูห้องอะไรแบบนี้ก็คือจะเป็นหน้าพี่พีทเป็นโลโก้เลย โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ตื่นเต้น โอ
มันไม่
้
ยังไม่เต็ม
โอเค
ยังไม่เต็ม
ก็คือ น่าจะไซส์เดียวกันพอดีเลยนะ ว้าว ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เจนซื้อให้แต่เขาไม่ค่อยใส่ดิแอบน้อย
ไปแล้ว โห ก็คือที่บอกว่าอีทแหลกก็คืออีทเล่าแหลกเลย เฮ้ย เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้ขึ้นมาข้างบน
เออยังไม่เคย
มันสวยมากเลยอ่ะ
ไม่มีใครเคยได้ขึ้นมาเลยเดี๋ยวหยุดดูก่อนเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนสวัสดีฮะสวัสดีค่ะ
เราต้องแนะนำกันก่อนไหมคะ ก็สวัสดีคุณพีทอีทแหลกนะคะ
โอ้ นี่รอผมแห้งค่อยนอนนะฮะ
เปิดบ้านให้เรา
โอ้
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมานอนขั้นกลางเลย
ไม่มีทางได้นอนขั้นกลางหรอกไม่มีทางได้นอนหรอกมันมีเตียงรับแขกให้
จริงวะเนี่ย คือเอาไว้รับรองทีมงานอย่างนี้หรอ
ใช่
ใช่
อันเนี้ยในภาพในหัวก็คือพี่พีท
อืม
เจนแล้วก็หนู
อ๋อ
3 คน ภาพฝันก็คือพังทลายเพราะว่าเขามีเตียง2ชั้น อันนี้จะเป็นทีมฟุตบอลเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็คือชอบ
ลิเวอร์พูล
ใช่ฮะ
เป็นของสะสมแต่ว่าจริงๆแล้วอะ
ใช่ก็ของตั้งโชว์แหละ
exclusive นิดนึงเพราะว่าเราอะอยู่แถวนี้ทุกคน
อืม
แล้วเราอะก็รู้ข่าวดีก็คือพี่พีทอะจะย้ายมาอยู่แถวบ้านเราซึ่งเราดีใจมาก
อ๋อ อืม
ที่แบบมีเพื่อนบ้านแบบว่าของกินเพียบ
อื
แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บ
ม อ่ะ
ก็คือพังทลายเลยเพราะว่า
ไม่คือต้องบอกว่าจะนอนแล้วไง
อ๋อ
พอจะนอนแล้วมันก็แบบไม่ก็กินก็แค่ดูหนังสักพักนึงแล้วค่อยนอนเออก็เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
แค่ไปถ่ายคลิปกินก็คือแบบอิ่มแล้วเนาะ
เออมันก็เหนื่อยแล้ว
กลับมาบ้านก็คือไม่มีสต็อกของกิน
ใช่ก็มา
แต่สวยมากเลยอะทุกคนคือแบบ
อืม
feel แบบดีมากข้างบนนี่คือ private สุดๆสบายเลยอะเป็นส่วนตัว
ใช่แล้วก็อยู่แบบง่ายๆเนาะ
เขาก็ถ่ายให้ดูแล้ว
ไม่อันนี้ไม่ได้กินเอาไปตั้งโชว์
อ๋ออันนี้เป็นแบบ
ใครจะไปกินเหล้าแพงเหล้าแพงมีไว้ตั้งโชว์
อ๋อ limited อันนี้คือแบบ limited ต่างๆก็คือเป็นของสะสม
ใช่เราก็แบบ ใช่ของสะสมตั้งโชว์ไปอะไรไป
ใช่
บุกดีกว่า
ไป
ตรงนี้ก็มีหลายห้องมากเลยอะ
ใช่มันมีหลายห้องฮะ
คือมันซอยเป็นหลายห้องกว่าที่คิดนะ
ใช่
ใช่ฮะเฮ้ยเอาเต็มที่แล้วนึกว่าเป็นบ้านตัวเองนะฮะเต็มที่เลยฮะ
<laughs> ได้เหรอโอเคโอนเลยนึกว่าเป็นบ้านตัวเอง
ได้ดิ เอาเลย เอาเลยไม่คือมันไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าหลายๆอย่างมันยังไม่ 100% แต่ตอนนี้ก็คือเสร็จประมาณสัก
เพิ่งมา
85% ดีกว่า
อ๋อ
มันยังไม่ 90% อันนี้ห้องลูกแต่ว่าเตียงก็ยังไม่หมดนะฮะ
สวยมากเลยอ่ะเปลี่ยนเป็นห้องหนูแทนได้ไหม อันนี้เพิ่งห้องแรก
นี่ก็
ก็คือเดี๋ยวโคตรดี
คือห้องนอนเยอะ
เดี๋ยวโคตรดี
ไม่มีอะไรครับก็มีห้องน้ำแล้วก็ห้องส่วนตัวปกติที่
ห้องน้ำก็ดูได้ปะ
ได้ดูได้หมดแหละแต่ว่ามันก็ประมาณหนึ่งนะแบบง่ายๆ
โอเค อ๋อ
ก็แค่เข้าไปถึงเราก็นึกถึง feel ไปญี่ปุ่นอ่ะขึ้นมาลูก
โอเค
เออมันก็เป็นอัตโนมัติไป
อ๋อ นึกว่าจะโทรเลย
เที่ยวโชว์กลางรายการเนี่ยเหรอบ้าไปแล้ว
ไปแล้วเข้าห้องพี่พี
มันไม่มีอะไรครับผมแต่มันก็
อ๋ออันนี้เป็น
เรียบ
walk-in closet แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้คือไม่ใช่บ้านหลักของพี่พีท
ใช่ไม่ใช่
จะเป็นออฟฟิศ
ใช่
ซึ่งเขาทำไว้แบบเวลาถ่ายงานแบบมืดๆอย่างเงี้ยก็นอนที่นี่ได้เลย
อืม นอนพักที่นี่เราจะไม่ต้องกลับบ้านไปพักเลยไง่นะฮะ
ใช เพราะว่าบ้านเขาจะอยู่แบบข้างนอกนิดนึง
อ่าใช่มันไกลอันนี้ก็เป็นส่วนห้องนอนธรรมดาครับไม่มีอะไร
ห้องนอนเล็ก
โอ้
อันนี้ห้องนอนนิดเดียวเองครับผมไม่มีอะไรเลย
อ๋อก็คือยังไม่เสร็จเตียง
ใช่เตียงรอสั่งยังไม่ได้ก็ง่ายๆครับก็ทำอะไรง่ายๆไม่มีอะไร
อ๋อโอเค อุ้ยอันนี้น่ารักมากเขาเปิดให้เราขโมยเลยอะโอ้
แต่ว่า
my god อันนี้คือขนาดยังเอามาไม่ครบนะ ใบนี้น่ารักมากพี่เจน
อืม
อันนี้ใครซื้อให้คะ
ๆผัวค่ะผัวค่ะ
ไม่อยากให้ไปดูตู้ที่บ้านจริงๆเลย
เยอะใช่ไหม
คือแบบมันอยากคิดในใจนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าผู้หญิงนะ อยากได้
แล้วเวลาแต่งตัวมันต้องเปลี่ยนมันต้องเข้ากับ
มันต้อง adapt ใช่ไหมต้อง adapt กับ
เออใช่ไหม
ลุค
ชุดใช่ไหมผู้หญิงหลายๆคนเป็น
นี่ยังไม่เข้าครบคอลเลกชัน
feel นี้ใช่
ใช
เลย
ไหมฮะ
่ ใช่มันต้อง
ผมเข้าใจนะผู้ชายทุกคนนะครับผู้หญิงที่เขา อยากให้ของให้ไปเลยครับ แล้วเวลาเราซื้ออะไรเนี่ยที่ไร้สาระของเราเขาจะไม่บ่น ผมบอกทริคให้เลย
พี่พีเขาอยากได้
เออ
Hermès
โอ้ย ไม่เก่งขึ้น ก็จะ
อุ๊ยอันนี้หอมมากพี่เจนชอบเหมือนหนูเลย
อะไรเหรออีเซ่เหรอ
ใช่
อีเซ่มีเยอะ
ออกใหม่เป็นกลิ่น Rose and Rose นะคะ ก็คือจะเป็นแบบกลิ่นกุหลาบอะแต่คือแพงมาก
นุ่นจะรู้ทุกอย่างไม่ได้นะ
รู้สิคะ เพราะว่าอะไรอยู่มา10 ปี10 ปีแล้ว
เอ้าพี่นุ่นอายุ10 ขวบเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หมายถึงอยู่ในวงการนี้มา10 ปีแล้ว
จริงๆ เป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนเลยที่แบบแต่งหน้าน้อยแล้วสวย
อุ้ย
เออเพราะว่าคือแบบถ้าแต่งหน้าน้อยแล้วสวย
พี่นุ่น
ก็ประหยัดเวลาไปตั้งเยอะ ถ้าใครที่ไม่รู้บอกเลยว่าคู่เนี้ยคือแบบรักกันมาก คือแบบแฟนอยากได้อะไรอ่ะพี่ๆก็ซื้อให้ซึ่ง
อะไรที่ฉันให้ได้ฉันให้หมด
เขาทำยังไง
ป่ะ
อ่ะ
ฟังอะไรที่ฉันให้ได้อ่ะให้หมดยกเว้นให้ออกจากบ้าน ถึงจะเป็นช่องที่พี่พีทอะออกหน้าใช่อยู่หน้ากล้องเป็นตัวแสดงหลัก
อยู่หน้ากล้องใช่
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังอะพี่เจนก็คือเป็นคน
ผมบอกเลยว่า
ดูทีมงานทั้งหมด แบบเป็นคนคุม
ใช่ของ
เป็นคนแบบรับสายอะไรอย่างเงี้ย คือคู่เนี้ยคือเลิศเต็ม 10
ไม่แต่ของพีทอีทแหลกเนี่ยต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมไงมันมีทั้งเจนทั้งทีมงานทุกคนด้วยคนที่สำคัญที่สุดเลยผมบอกเลยครับคือคนดู
อืม อ่า
อันนี้จริงๆคือคนดูเนี่ยให้การยอมรับและตอบรับเรา
ไปดูเสื้อผ้าพี่เจนดีกว่า น่ารักมาก คือจริงๆแล้วว่าจะบอกว่าพี่เจนอะชอบแนวเดียวกับนบลักแต่ว่าอะไรรู้ป่ะ แต่ว่านบลักอะตัวใหญ่คันใช่ไหม
ผมว่า ใช่
อุ้ยเขาชอบอะไรหวานแหววอย่างนี้เนาะ
เออ
แบบเหมือนบาร์บี้เลยอะ
อันนี้คือจริงๆซื้อมาแล้วพอมาใส่ก็คิดในใจว่าไม่น่าจะได้ใส่
เออ
ตรง
แต่อันนั้นที่พี่นุ่น
สักพักเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีกิเลส
เออ
จับอ่ะ
เพิ่มแน่ๆเลยเนี่ย
น่ารัก แต่ไอเนี้ยน่ารักจริงเหรอ ปกติเจนซื้อเสื้อผ้าบ่อยแค่ไหนคะ
ก็ อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ซื้อออนไลน์ เพราะว่าผัวไม่ให้ออกจากบ้าน
แม่งที
เมื่อเคยขอบอกว่าขอออกไปข้างนอกพี่นุ่นหน่อยได้ไหมพี่พีบอกไม่ได้
อ่า คือเขาจะเป็นคนแบบห่วงแฟนมาก
ไม่ใช่ว่าเราห่วงนะ
อ่า
แต่เราเป็นห่วงนะ
อ๋อ
คือเขาอะขี้หึงมากแต่เขาปากแข็ง
อ๋อ
ใครหึง
เขาบอกว่าเขาไม่หึง
วันนั้นจะชวนเจนไปเที่ยว แล้วหน้าอย่างเงี้ย ไม่ให้ ไม่เอาไม่ตอบนะ แต่ไม่ให้ ถามอีกทีให้เปล่า ให้อ่ะ
คัดก่อน
คัดยัง
ยังไม่คัด
ให้
ป่ะเจนเปลี่ยนชุด
ไปพี่นุ่นเลือกชุด
ลองคัดดิ
อาคัด
อย่าไปเป็นห่วง
เดี๋ยวมันจะดูแบบ ส่วนตัวเกินอะมานั่งพูดอะไรบนเตียงมันไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นนึกออกว่าเพื่อนคนอื่นเป็นกระเทย
อะไรฮะ เฮ้ยกูก็เป็นได้พูดเรื่องได้ทุกเรื่อง
แต่ว่า ใช่หรอ
เออได้
อ่ะมาเลย
ใช่ช่องนู้นจะเป็นช่องเดียวที่รู้
ทุกเรื่องจริงเปล่า
อย่าง จริง
ช่องนบลักถามอะไรได้หมดเลย
อ่ะได้หมดเลย
เราก็จะถามว่าปกติแล้วเนี่ยถี่แค่ไหนในการนอน
นอนเหรอครับก็นอนผมนอนไม่ค่อยเยอะหรอกครับนอน ถามเรื่องการนอน
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
เวอร์เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเลยเหรอ
ใช่ใช่
พูดไม่ให้เกียรติเลยแต่เขาคิดว่าพี่ขี้เกียจ
ไม่มันคบกันนานแล้วไงสิบ
เอาจริง
ใช่ 10 ปี
แต่งมา 10 ปี
ๆอ๋
แล้วเอาก่อน
แล้ว
อ
แต่งปะล่ะ
เออ
มันก็เหมือนกันทุกคน
exclusive อยู่นะ
ก่อนแต่งนี่คือครึ่งชั่วโมง
ดูได้ อะไร
ชวนไปกินข้าวพี่หิวบ่อย
อ๋อตกใจ
เฮ้ยไปอะไรเยอะแยะอย่าไปกินเยอะ
โอ้โห
ตกใจหมด
หน่อยเขาจะขึ้นหายาเลยพีทแฮชแท็กพีทเดือนละครั้ง
ถ้าเดือนละครั้งละ29 วันที่เหลือทำอะไรปกติเวลาก่อนนอนพี่พีทำอะไร
ชัก
ตำส้มตำอ๋อ
ต้มขาไงมันเหนื่อยบางทีทำงานไง
เล่นเกม
ไม่ก็เล่นเกมแหละเล่นเกมพอเล่น
เล่นเกมกันทั้งคู่
อ๋อ
เกมสักพักหนึ่งพอเริ่มง่วงแล้วก็
เลย ใช
นอน
อาจจะมีดูที่วีบ้างบางทีถ้าหิวแล้วก็สั่งอะไรมากินบ้างแค่นั้นเองง่ายๆชีวิต
อืม ถ้าเราตามช่องพี่พีทเราจะรู้ว่าพี่พีทอะชอบกินอะไร
อืม อืม
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าพี่พีทชอบดูอะไรหนังแนวไหน
อ๋อหนังนะไม่ใช่หนังเอ็กหนังเอ็ก นะฮะ
อ๋อถ้าหนังอีกเขาชอบญี่ปุ่น
โอเค โอเค
หนังเอ็กญี่ปุ่นเลยเหรอเธอพูด
โอเค
แต่ฉันเผาเธอเธอดูฝรั่งฉันไม่พูดเลย
โอเค โอเคแล้วคลิปเนี้ยอ๋อหนังย้อนยุค
มันก็จะเป็น feel แบบบางที ดูหนังแบบเก่านิดนึงแต่หนังใหม่ๆก็ดูนะแต่พี่ชอบดูหนังแบบภัยธรรมชาติถ้าส่วนตัวพี่แบบพวก
อ๋อ อืม เอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติ
แซนแอนเดียส 2012อะไรเงี้ยมันจะแบบอะไรที่มันเกิดจากภัยธรรมชาติแล้วมันไปเกิดกับโลกเราจริงรู้สึกว่าถ้ามันมีจริงเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมช่วยลูกช่วยเมียยังไง
ผมว่าใช่
หนังภัยธรรมชาติแม่งชอบเป็นเนี้ยไอ้เหี้ย
แม่งทำมาแม่ง ชอบเป็นอย่างนี้ก็คืออยากจะถาม
พ่อแม่งเก่งมากเลยอะ
เหมือนกันว่ามึงรอดมาได้ไงวะ
ถ้าเป็นพี่พีทอะตายแต่หน้าปากซอยแล้ว
ใช่ใช่เด็กสมัยนี้บางทีเราลืมนึกถึงว่าเฮ้ยเราไปทิ้งขยะอย่างเงี้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ระยะยาวนะนี่สอนด้วยสอนไว้สอนด้วยถึงว่าเราจะไร้สาระเนี่ย
ลดถุงพลาสติก ลดถุงพลาสติกด้วย
ไร้สาระแต่ว่าเราก็มีอะไรให้มันสอนนิดนึง
เออมีสาระว่ะสมมติว่าใครที่แบบอยากดูนุ่นอะไปกินอะไรกับพี่พีททำคลิปอะไรกับพี่พีทเออ
ผมบอก ทำคลิปไม่แต่บอกนุ่นไว้เทปนึงบอกแฟนคลับนุ่นไว้เลยนะใครที่ดูคลิปของนุ่นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย
ใช่
ในเทปของพีดิแลกเนี่ยผมจะให้เขาปลอมตัวผม
อ่า
แบบให้เปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่ตัวผมเลยแล้วก็
อ่า
ให้ผมไปทำ reaction อย่างที่แบบคนในช่องผมเนี่ยต้องการ
เออถ้าใครที่อยากดูก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากดู
ใช่ อยากดูว่าให้ปลอมเป็นอะไร
แต่ว่าอยากรู้ว่าเวลาทำช่องกินอะสิ่งที่พี่พีชอบที่สุดที่แบบ enjoy ที่สุดเวลากินคือการกินอะไร
พอพี่กินข้างนอกพี่จะกินแบบอาหารหลากหลายอย่างแต่อยู่บ้านจบที่จริงคือข้าวไข่เจียว
อืมอืมอืม อ๋อ
ไม่ใช่คือง่ายที่สุดของพี่แล้วเว้ย
ไป
ไม่ข้าวไข่เจียวคือกินได้ทุกวันเราทอดไข่สักแบบ 7-8 ใบนะข้าวแบบโอ้โหเยอะๆหน่อย
แบบกินแล้วทำไมไม่อ้วนคือเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากเลย
อยากจะรู้เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะบอก แต่ยังไม่บอกเร็วๆนี้ผมบอกแน่นอนบอกผมจะบอกกับ ช่องนุ่นด้วย
เออขอบคุณพี่พีทมากจริงที่แบบอุตส่าห์ให้หนูมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เป็นไรมาได้เลยไม่ต้องอุตส่าห์นะ
เพราะแบบ รบกวนเวลานอนด้วยนะเนี่ยอ๋อ
แต่จริงบอกกล้องเลยถึงกล้องไม่มาถ่ายวันนี้นะครับบ้านนี้ก็ยินดีต้อนรับนุ่น
นี
จริงๆนะฮะ
่ น่ารักอ่ะ คู่นี้เขาน่ารักมากแล้วก็แบบง่ายๆมากเลยอ่ะไม่คิดเลยว่าแบบคนตาม 5-6 ล้านอะไรเงี้ยจะแบบมาเวลคัมช่องเราช่องเล็ก
ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับช่องเล็กช่องน้อยหรอกครับถ้าเรารู้จักแล้วอย่างนุ่นก็เป็นคนน่ารัก
ๆอืม
แล้วถ้าน่ารักเงี้ยเราคบกันเรารู้สึกว่าเรามีน้องน่ารักน่ารักคนหนึ่งคอยให้คำปรึกษานู่นนี่นะนั่นเราทุกอย่างบางเรื่องอ่ะ
อืม
ทุกคนมันไม่ได้เก่งทุกเรื่องอ่ะแต่ว่ามีเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องที่เราไม่รู้นุ่นก็จะให้คำปรึกษาเราอย่างดีมันก็ทำให้เราเปิดความคิดอะไรใหม่ๆก็บอกว่ายิ่งรู้จักคนเยอะแล้วเขาน่ารักกับเราด้วยเนี่ยมันทำให้เรามีประสบการณ์อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ดีนะอะไรเงี้ย
อืม อื ม
ไปครับ
ไปเราไปนอนกันดีกว่าแต่ว่าไม่ใช่ห้องเขานะห้องข้างล่าง
เดี๋ยวจะไปส่ง ที่จริงเราจะมีห้องรับแขกอยู่เดี๋ยววันนี้พานุ่นไปนอน
อ๋อ อ่า เฮ้ยเขามีห้องจริงว่ะ
อันนี้แบบ
รับแขกจริงว่ะ
เจนจ้างเด็ก
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เจนจ้างเด็กเอ็นมาให้นุ่นนอนด้วยคืนนี้
ะ อ๋อโอเค
ผมรู้ว่านุ่นจะมานอนเห็นไหม
เขารู้ว่านอนคนเดียวจะเหงา
มีเด็กเอ็นเกาหลีมาให้ป้า
โอ้
เลือกเอาอยากนอนห้องไหนจัดการเอง
โอ้ ดูแลดีมาก
อันนี้ขึ้นไปนอนได้เลยตามใจแล้วเปิดแอร์ให้อ่ะเข้ามา
สบายมาก กะว่าจะแบบว่าเราสองสามคนแต่ว่าก็คือไม่ได้เพราะว่าเขาทำห้องไว้สำหรับให้เราซุกหัวนอนแล้ว
เราทำอย่างนี้เพื่อให้
อุ้ยทำดีมากเลยอ่ะ
ใช่เพื่อรองรับ
รองรับทีมงานถ้าใครที่ยังไม่ได้ตามช่องพี่พีทก็ไปตามช่องพี่พีทเพราะว่านบลักไม่แน่อาจจะย้ายไปอยู่ช่องพี่พีทแล้วใช่ไหม
ให้ ครับผม ใช่
ตากล้องขาดไหมครับ
ไปครับ ต้องขาดไหมเห็นไหม
ทุบนะ จะทุบด้วยขวดน้ำเลยนะ
มา ไม่คือจะบอกแล้วแต่ละคนอ่ะเขามีความสำคัญกับทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นตากล้อง
อืม
editor หรือว่าอะไรก็แต่ครีเอทีฟทุกอย่าง
อืม อืม
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนดู
ค่ะ
สำคัญมากอะไรอย่างนีุ้
ค ณพี่พีเช่นกันที่วันนี้อุตส่าห์เปิดบ้านให้เราทั้งที่ก็ไม่ได้อะไรเลยแถมยังต้องนอนดึก
ครับผม ครับ ไอ้นอนดึกมันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดกับนุ่น24 ชั่วโมงมาได้เลยนะฮะฝากคนดูนะไปก้ด
อ่าเอาแล วเอาแล้ว
ติดตามช่องนุ่นกด ไลค์กดแชร์อะไรทั้งหลายแหล่นะแต่ฝากนิดนึงฝากไปดู IG ผมด้วยแค่นั้นเอง
ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะก็ไปติดตาม IG พี่พีทเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ทุกช่องทางเลยไปติดตามได้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะเพราะว่าเขาเป็นช่องกินที่แบบคุณภาพที่สุด
ได้ ครับ ขอบคุณมาก ครับ
ในประเทศไทยและคน Subscribe เยอะที่สุดในประเทศไทยที่พูดเนี้ยไม่ได้อยากได้อะไรอยากได้น้องชายเขาหนูไม่ได้นอนหรอกวันเนี้ย
ป๊อปลูกดูแลแขกให้พี่ด้วยนะครับ ไปครับด้วย ครับด้วยเลยครับไปฮะฝากด้วยเดี๋ยวส่งนุ่นนอนแล้วไม่กลัวแล้ว ทำไมนุ่นมันคึกคืนเลยวะ